สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง 6 วิธีคิดแบบคาสิโน จากหนังสือ โซนแห่งเทรดเดอร์ครับ หรือว่า Trading in the Zone เนี่ย ที่ช่วยนักเทรดมีกำไรสม่ำเสมอและเป็นผู้ชนะในระยะยาวนะฮะ เล่มนี้ผม มองว่าเป็นเหมือน คัมภีร์ครับ แล้วก็ เป็นเล่มที่ต้องอ่านซ้ำแล้วก็ค่อยๆแกะประเด็นนะ คือมันล้ำลึกมากครับ แม้กระทั่งปกเองครับผมก็เพิ่งเห็นว่าโอ้เนี่ย นี่เป็นหน้าคุณมาร์คดักลาสอะผมเพิ่งเห็นนะ <laughs> ผมอ่านเล่มนี้มาเกือบน่าจะเกือบ10 ปีแล้วมั้ง มากกว่า5 ปีแล้วกันว่าเพิ่งเห็นนั่นแหละ ว่าเป็นรูปของคุณมาร์คดักลาสคิดดูสิว่า เขามีความล้ำลึกแค่ไหนในการออกแบบปกและก็เนื้อหา ดังนั้นเนี่ยผมว่า อ่านรอบเดียวไม่ได้ครับ ผมเองก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเล่มนี้ โอ้โห ผมว่า 10 คอนเทนต์ขึ้นไปครับ แล้วก็ยังคง มีของดี ที่จะเอามาละเลียดแล้วก็เอามาแชร์ให้ท่านฟังได้อย่างสม่ำเสมอครับ โดยที่ ยิ่งค้นก็ยิ่งเจอนะฮะโดยเฉพาะวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของ การ คิดแบบคาสิโนครับนะฮะ เล่มนี้บอกเลยว่า ประเด็นหนึ่งที่มันประทับใจผมมากนะ คือ เขาเปิดโลกฮะทำให้ผมเข้าใจเลยว่าเนี่ย ถ้าคุณอยากเทรด ให้ได้กำไรสม่ำเสมอนะ ต้องคิดแบบคาสิโนครับ นี่ครับ ผมเลยเอาประเด็นนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ มี 6 แนวทางครับ 1 คือ คาสิโนนั้นอ่ะ นี่เป็น mindset แบบคาสิโนนะ 6 mindset ฮะ 1 คือ คาสิโนนั้น เก่งมากครับและจริงจังกับการบริหารความเสี่ยงครับ คาสิโนจะมีการจัดการความเสี่ยงอย่างเข้มงวดครับนะฮะ นักเทรดสามารถนำแนวคิดเนี่ย ไปใช้นะครับ แล้วมันช่วยคุณได้ครับ โดยเฉพาะการโฟกัสที่จัดการความเสี่ยงทุกการเทรดครับ เช่นกำหนด จำนวนเงินครับ position sizing ที่เหมาะสมฮะแล้วก็ ใช้ stop loss เพื่อป้องกันการสูญเสียเกินกว่าที่จะรับได้ครับเนี่ย ถ้าคุณอยากเทรดแบบคาสิโนนะครับ คุณจำเป็นจะต้องนะครับ จัดการความเสี่ยงครับ เรียกว่าจำกัด downside ครับนะฮะ หุ้นผู้แพ้ครับ ต้องมีเงินในนั้นน้อยเสมอครับ ด้วยการอะไรครับ position size ครับแบ่งเงินซื้อให้เหมาะสมฮะไม้แรกเยอะๆถ้าผิดทางเสียน้อยครับ ถ้ามันถูกทางโอเค ซื้อเพิ่มครับ แบบนี้จะดีกว่าครับ stop loss ครับ ป้องกันการสูญเสียไว้ก่อนครับนะฮะ เพราะว่า คุณไม่สามารถ คิดถูกตลอดเวลาครับ ที่สำคัญคือ คุณจะคิดผิดบ่อยมากนะฮะ ดังนั้นเนี่ย stop loss จำเป็นต้องมีครับนะฮะ Mindset ที่ 2 คือยอมรับความไม่แน่นอนครับ นักเทรดนะครับ ต้องยอมรับว่าตลาดนั้นไม่แน่นอนครับ ผลลัพธ์แต่ละการเทรดนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถ คาดเดาได้อย่างแม่นยำครับ พูดง่ายๆคือมันก็มีโอกาสนะฮะซื้อปั๊บเนี่ย โอกาสที่มันวิ่งขึ้นก็มีครับโอกาสที่มันอยู่เฉยๆก็มีโอกาสที่ร่วงสวนก็มีครับมี3ทางครับมี3หน้าครับงั้นเนี่ย เราจึงไม่ควรที่จะคาดหวังว่ามันจะต้องวิ่งขึ้นครับ แต่ คิดแบบคาสิโนครับ คาสิโนนั้นไม่มีการรับประกันนะ ว่าเขาเองฮะ จะชนะทุกรอบครับ เขาก็เผื่อว่าเอ้ยเนี่ย ถ้าเขาแพ้เขาเสีย น้อยแค่ไหนครับ ถ้าได้ เอาเท่าไหร่ ที่มันเป็นธุรกิจครับ นักเทรดเช่นกันครับ ต้องยืดหยุ่นนะครับ ยอมรับความไม่แน่นอนซะ ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ คิดแบบความน่าจะเป็นครับ อย่าคาดหวังผลลัพธ์ ที่ตามใจคุณครับแต่ จงเทรดตาม สิ่งที่ตลาดมันเป็นครับโดยเฉพาะ ถ้าตลาดมันร้ายครับตลาดที่คุณขาดทุน ตัดขาดทุนซะ position sizing ให้เหมาะสมครับ stop loss ให้ ถูกต้องครับรับรองว่าคุณจะรอดครับ การอยู่รอดนะ การเสียน้อยเนี่ย มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรียกว่า เป็นเรื่องที่น่าอายหรือเป็นเรื่องที่ดู ไม่เท่นะครับ แต่นี่แหละคือความจริงการเทรดครับ เส้นทางที่จริงการเทรดเนี่ยก้าวย่างที่แท้จริงของนักเทรดเงี้ย เขาจะ รอดไว้ก่อนครับ เขาจะเสียน้อยไว้ก่อนครับ เขาไม่รู้อนาคตครับ แต่ เขาจะรอดครับ3ครับหมายเส้นที่3คือ วินัยและความสม่ำเสมอครับ คาสิโนนั้นจะมีการเล่นเกมตามกฎเกณฑ์และวินัยเข้มงวดครับ นักเทรดเช่นกันครับ ต้องมีวินัยครับเทรดตามแผน เทรดตามแผนที่กำหนดครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะ ตั้งแต่ว่าจะเข้าตลาดตอนไหน ออกจากตลาดตอนไหนนะฮะ ซื้อเท่าไหร่ ต้องมีครับ พวกนี้แหละ การวางแผนนั้นทำก่อนฮะ ทำก่อนที่จะเข้าด้วยซ้ำไปครับว่าจะซื้อตรงนี้แหละจะขายตอนนี้ จะซื้อด้วยเงินเท่านี้ครับคิดก่อนครับ แล้วทำตามนั้นฮะ ที่สำคัญครับ ความสม่ำเสมอคืออะไรครับ ทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยครับ ทำตามแผนตามระบบไปเรื่อยครับนะฮะ ผลลัพธ์ออกมายังไงไม่เป็นไรครับเพราะว่าผลลัพธ์คุณควบคุมไม่ได้แต่ว่าคุณสามารถที่จะทำตามแผนได้ตลอดเวลาทุกครั้งได้ครับนะเพราะว่า แผนการทำตามแผนนั้น คุณควบคุมได้ครับ ต่อมาข้อ4ครับมองเกมยาวครับ คาสิโนนั้น จะเข้าใจว่าการชนะหรือแพ้แต่ละรอบนั้นไม่สำคัญครับเท่ากับผลลัพธ์ระยะยาวครับ นักเทรดต้องนำแนวทางนี้ไปใช้ครับเพราะว่า คุณต้องมองการเทรดนั้นเป็นการสะสม กำไร ไปเรื่อยครับระยะยาวครับกำไร ไม่ได้มากหรอกครับการเทรดที่แท้จริงที่เป็นของจริงนะ ไม่หวือหวาครับ แต่ได้มาเรื่อยๆครับ นี่แหละที่เขาเรียกว่า positive expectancy ครับคือ ไม่ใช่ว่าทุกการเทรดของเขาจะได้กำไรทุกครั้งนะจะมีกำไรสลับขาดทุนขาดทุนกำไรเงี้ยครับวนไปวนมานะสลับกันมาแต่ เมื่อมาถัวเฉลี่ยครับระยะยาวแล้ว เขามีกำไรติดมือครับนี่ครับ นี่แหละระบบการเทรดครับแบบคาสิโนครับคือมีความสามารถในการ ทำกำไรได้ยาวครับอย่าให้ความสำคัญกับการถูกทุกครั้งครับเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับ ผิดได้ครับคิดผิดได้ ตัดขาดทุนได้ครับไม่โง่ครับแต่เป็นการทำตามระบบครับ ถ้าคุณมีแผนนะฮะมีระบบแต่ไม่ทำตามระบบนั่นแหละคือความโง่ครับแต่ถ้าคุณทำตามแผนทำตามระบบ มันคือความเป็นมืออาชีพครับนะฮะ ต่อมา เคล็ดลับข้อ5ครับ จัดการอารมณ์ครับ คาสิโนนั้นแน่นอนครับว่ามันเป็นระบบนะมันเป็นเครื่องจักรเครื่องกลมันเป็นเหมือนกับ เรียกว่าเป็น pattern ครับ เป็นผู้คนที่ทำตามระบบนะฮะ ไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องครับ อารมณ์นั้นอันตรายมากครับถ้า คุณเอามาใช้ กับเกมนี่ครับ ผมว่าการเทรดกับการพนันก็คล้ายกันนะครับเราเสี่ยงเพื่อได้รางวัลฮะ ดังนั้น มันจะดีมากครับถ้าคุณไม่เอาอารมณ์มาเกี่ยวข้องครับเพราะว่า ถ้า เอาอารมณ์มาร่วมด้วยเมื่อไหร่นะครับโอ้โหฮะ เขวครับไขว้เขวฮะ มันจะทำให้เราตัดสินใจ ไร้เหตุผลฮะ ไม่ทำให้เราตัดสินใจด้วยความโลภและความกลัวแล้วก็พังครับ อย่าเป็นอย่างนั้นครับ ต้องเทรดแบบ ไร้อารมณ์ครับ ไร้อารมณ์ให้ได้ครับแต่ถ้า คุณไม่สามารถที่จะ เทรดแบบไร้อารมณ์ได้ ต้องใช้ระบบช่วยครับไม่ว่าจะเป็นการ trailing stop stop loss อัตโนมัตินะฮะ ระดับราคาขายอัตโนมัติทำครับ ช่วยได้นะฮะ6ครับสุดท้ายคือ พัฒนา mindset ผู้ชนะครับ เรื่องนี้ครับ mindset ผู้ชนะคืออะไรครับ เป็น mindset ที่มองเกมยาวครับ เป็น mindset ที่ไม่จม ไม่ยุบ เมื่อเจอความเสี่ยงไม่แน่นอนครับ มองเกมยาวครับ มีความเชื่อมั่นตัวเองครับ แล้วก็ มองว่าการพ่ายแพ้นั้น เป็นส่วนของเกม โดยที่มันไม่ได้ทำลายคุณค่าในตัวคุณเลยครับ ถ้าคุณมองการแพ้เป็นส่วนของเกมนะ แล้วคุณ มีการ ยอมรับมัน แล้วก็บริหารจัดการนะฮะ ความพ่ายแพ้หรือความเสี่ยงนั้น ให้อยู่ในการควบคุมคุณได้ครับ นี่เป็น mindset ที่ดีครับ mindset ที่ถูกต้องครับ เป็น mindset ที่ คนที่จะสำเร็จระยะยาวครับนะฮะ นี่ครับแนวคิดกาสิโนครับ ที่นักเทรดควรเอามา apply ประยุกต์ใช้ครับ เพราะว่ามันทำให้คุณนั้น เข้าใจความเสี่ยงครับ จัดการความเสี่ยง ยอมรับความไม่แน่นอนครับ และมีวินัยในการเทรดครับ ซึ่งจะทำให้คุณนั้น ได้ผลงานการเทรดที่มีประสิทธิภาพครับ ทั้งหมดนี้แหละจะทำให้คุณเป็น ผู้ชนะ ระยะยาวครับ ซึ่งนั่นคือ มีกำไรสม่ำเสมอนั่นเองนะฮะ เท่านี้นะครับผมมี ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ซื้อออนไลน์ได้นะครับ ผมมีลิงก์ให้นะครับ ราคาพิเศษนะครับ ใต้คลิปนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ